ไปหลอกเด็กเหอะไปเล่านิทานได้แล้วไปเล่านิทานได้แล้วมาพูดเป็นตุเป็นตะ เด็กๆก็นั่งอ้าปากหวอฮะศาลยกเป็นยังไงอะศาลยกจริงเหรอศาลยกคือมันต้องยังไงพวกเราต้องไปยกศาลทุ่มอย่างนี้เหรอ ศาลยกเป็นยังไงคะตา ฮะศาลยกเป็นยังไงคือเด็กๆมันนั่งอ้าปากหวอเลยแต่ผู้ใหญ่นี่ขำกันกรากเลยจ้า เอหวัดดีค่ะพี่ปานีกุดเป่งหวัดดีค่ะ อุ้ยศาลยกอะไปหลอกเด็กเถอะไป ใจหายมากเลยแม่พี่เชื่อเหรอพี่เชื่อเหรอพี่ สืบพยานโจทก์ก็ยังไม่เสร็จเลยแล้วพี่ไปเชื่อได้ยังไง นี่นั่งนิ่งๆสิแล้วพิจารณาความน่าจะเป็นสิจันสีหวัดดีค่ะงัดค่ะงัดแม่นมาซอยกันงัดแม่ คอยละงึดแม่ ขนาดวันเสาร์วันอาทิตย์นะวันหยุดนะเนี่ยวันหยุดราชการยังจะมายกศาลยังจะมาศาลยกอีกนะ งึดลายแม่ FC เรานะนั่งนิ่งๆก่อนที่จะไปเฮไปฮาไปเศร้าไปสร้อยไปอะไรนะนั่งนิ่งๆแล้วคิดถึงความน่าจะเป็นก่อนนะ แม่ก็เห็นนะทนายแก่ๆนั่นน่ะ ที่เขาทนายแก่คนนึงอาจจะคนละคนกันนะมันมีคนนึงมีผมกับคนนึง คนนึงไม่มีผมคนนึงผมมากคนนึงผมน้อยคนนึงผมน้อยคนนึงไม่มีผมหรือไงนะ แก่ๆพอประมาณกันน่ะไปเล่านิทานให้หลานฟังได้แล้วตาเอ้ยจะมานั่งคุกขี้ฝุ่นคุกขี้ดินอยู่ใกล้ๆศาลมุกดาหารทำไม เสียดายคำว่าทนายที่มันอยู่ตรงหน้านะให้เกียรติคำว่าทนายบ้างเถอะ นะ สวัสดี FC ที่เข้ามานะคะดูหน่อยนะไปฉีดวัคซีนมาค่ะแต่ว่าป้องกันแล้วนะไม่กัด <laughs> ไปฉีดยามาแล้ววันนี้นะไม่กัดไม่กัดแค่แซะนิดหน่อย พี่พิทักษ์บอกถูกต้องครับแม่ผมมั่นอกมั่นใจกับอัยการ พี่พิทักษ์ FC ทุกๆคนนะคะ FC ทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้กับแม่สานะคะท่านหมายถึงคดีของน้องชมพู่นะจงนิ่งและคิดถึงความน่าจะเป็นนะตอนนี้สืบพยานโจทก์ก็ยังไม่เสร็จล่ะ แล้วคุณจะมาพิจารณาศาลยกว่ายังไง นะพยานจำเลยนี่ยังไม่ได้ขึ้นเลยสักคนน่ะ อุ้ยคอยละงึดร้ายแม่ ถ้าใครเชื่อนี่นะไม่ว่าจะฝั่งไหนนะแม่ประเมินระดับประสาทและสมองก่อนเถอะนะนิ่งๆนะทุกคนนะ นึกถึงความน่าจะเป็นก่อน อะไรคะพี่แหม่มสมบูรณ์ไม่ใช่ไปฟังก่อนจ้าคืออะไรคะ คืออะไรอ่ะไปฟังอะไรคะถ้าให้แม่ไปฟังทนายแก่สองคนนะไม่เอานะไม่เอาเลอะเลือนค่ะ นะไม่เอานะ เลอะ มาไม่มีราศีเลยเอาจริงไม่ใช่บูลลี่นะ คือมานั่งไอ้กระตังเก้าอี้เตี้ยอันกระตังอันเล็กๆแล้วก็นั่งคือนั่งชันเข่าก็ยังไม่ได้ถ้านั่งชันเข่านี่ก็คือเข่าชนคางนะ ต้องเหยียดขากับขี้ดินน่ะเหยียดขากับดินอยู่ใต้ต้นไม้ กว่าจะถึง5 โมงเย็นนี่นะคุกขี้ดินคุกไปคุกมาทั้งวันน่ะ คุณทนายขาดีกว่านี้หน่อยได้ไหมอ่ะ ทำให้ดูแบบ มีราศีทำให้ดูแบบน่าเกรงขามกว่านี้หน่อยได้ไหม นะอย่างน้อยก็เอาเก้าอี้ดีๆมานั่งบ้างแล้วก็ทำเท่ๆแบบ รีดเสื้อผ้าให้มันเรียบๆดูดีหรูๆหน่อยก็ได้นะ คนผ่านไปผ่านมาเขาจะได้มองว่าเออนะคนคนนี้ลักษณะแบบดูดีดูภูมิฐานดูน่าเคารพกว่าประชาชนธรรมดานะ นี่อะไรไปนี่ดูไม่ออกเลยอันไหนยูทูบเบอร์อันไหนชาวบ้านอันไหนทนาย นะดูไม่ออกเลยจริงๆ ให้ยกระดับตัวเองขึ้นมานิดนึงเหอะนะให้ดูดีกว่านี้หน่อย พี่อรสา พี่วรกัญญาหวัดดีค่ะ แค่หลับตา <laughs> น้อยๆหวัดดีค่ะแม่อันหวัดดีจ้าสเลเตกะเพราโอ้ยมาตังหวัดดีค่ะพี่วีรวัฒน์หวัดดีค่ะละเมิดอำนาจศาลคือเขาเป็นแบบนี้จนชินแล้วนะถ้าเอาไปขังคุกก็คงข้าวในคุกมุกดาหารคงไม่พอนะคะนาซ่าหวัดดีค่ะ วินนี่ไม่เชื่อค่ะแต่มันคือการละเมิดศาลและแอบอ้างอันนี้ก็ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับอัยการแล้วก็ศาลด้วยนะคะนะบางสิ่งบางอย่างแม่ก็ก้าวล่วงไม่ได้นะคะพี่สงกรานต์สวัสดีค่ะ ถ้าจะให้ฟังทนายสองคนนั้นนะอย่าไปฟังเลยนะหัวเว่ยสวัสดีค่ะ กิติยาวงกุงสวัสดีค่ะพี่ตุ๊กสวัสดีจ้ะ อ้าวแล้วแต่ก็ขึ้นตอนนี้เหรอคะ พี่วาสนาวงพรมสวัสดีค่ะพี่แดงมินิสวัสดีค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะสำหรับแม่ไม่มีสาระอะไรมากหรอกนะพี่น่ารักมากสวัสดีจ้ะ ฮึทำไมพี่อิทมีสองตัวแล้วเนี่ย พี่อิทน่ารักแฟมิลี่ทำไมพี่มีสองร่าง <laughs> ถูกอยู่นะพี่อิทนะพี่อิทมีสองร่างใช่ไหมมีสองตัวเป็นหน้าพี่อิทน่ารักแฟมิลี่ทั้งสองอัน คือแบบโอ้โหทำไมกระแส ศาลยกศาลยกอะไรกันวะเนี่ยเปิดมาได้เต็มหน้าฟีดเลยยกกันอย่างกร วันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดจ้าศาลเพิ่นกับพักผ่อนอัยการเพิ่นกับพักผ่อนสืบพยานโจทก์กับท่านได้แล้วท่านได้เบิดเจ้ามันคือหูแท้ว่าศาลยกศาลยกอีหยังพยานโจทก์ยังสืบไม่เสร็จเลย นะ งึดหลายพี่นัทสวัสดีครับ ปวดตับกับทนายแบบนี้ไม่ปวดเลยพี่อย่าไปเครียด นุชปิยนุชสวัสดีค่ะ พี่วรรณาสวัสดีค่ะพี่ประเทืองสวัสดีจ้า พี่สงครามสวัสดีค่ะพี่แจ๋ว เขาพูดไม่คิดมาตลอดอยู่แล้วแหละช่างเขาเถอะ แต่มันทำให้เรารู้ว่าเนี่ย ระดับสติปัญญาของทนายคือมันไปกับอายุแล้วมันเหรอคุณช้างสวัสดีครับ คุณกวงสวัสดีค่ะ คือคุณอย่าให้ความรู้ที่คุณศึกษามามันไปกับอายุสินะ อย่าให้ความรู้กฎทางกฎหมายที่คุณศึกษามามันไปกับอายุของคุณสินะ อะไรเนี่ยเหมือนคนเมมเต็มเหมือนคน อู้ ถ้าไม่มีคำว่าทนายนำหน้าจะโอกว่านี้มากอยู่นะถ้าพูดอะ ศาลยกศาลยกวันหยุดแท้ๆวงในหรือวงไฮโลรู้มาจากวงในวงในวงในหรือวงไฮโลเอาให้ดีเหอะโอ้ยศาลยก เงือดไหล ใช่ยกศาลกกอกนี่กกอกนี่ยกศาลค่ะวันที่24นะมาช่วยกันเลยมาหลายๆคนเลยนะ เว้ามาได้แม่ศาลยกศาลยกมื้อนี้วันหยุดเด้อวันอาทิตย์เด้อเจ้าเว้ามาดีๆว่าวงในหรือวงไฮโลข่อยละงึดหลายแม่ อย่าให้เห็นเด้อวันอังคารเด้ออย่าให้เห็นมันนั่งยองยอกเกือกขี้ดินคุกขี้เถ้าอยู่ในห่มไม้นั่นเด้ แล้วเบิ่งใต้ห่มไม้ว่าแม่นมองกันไก่คุกขี้ฝุ่นแหมค่ะพี่นัท นึกว่ามันมองไก่มันที่ฝุ่นแหม อยู่ใต้ห่มมันบ่แน่ใจว่าเป็นห่มบักลำไยหรือห่มอีหยังอยู่ตรงมุมรั้วพ่อจะว่อน่ะแม่ค่ะป้าส้มสวัสดีค่ะ <laughs> โอ้วงในวงในวงในยังไงอ่ะในถึงขนาดเข้าไปนั่งในเสือไฮโลหรือเปล่าในผ้าไฮโลหรือเปล่าวะ <laughs> เข้าไปนั่งเปิดถ้วยเลยหรือเปล่า <laughs> ยกง่ายยกได้แท้ นึกถึงความน่าจะเป็นก่อนสิคะคุณทนายค่ะคุณทนายเคยเข้าไปในศาลเคยว่าความหรือยังเอ่ยฮะ พี่เพนใจดีรวยมากหวัดดีค่ะพี่ลำไยเฮียหุยหวัดดีค่ะ อ๋อไม่ใช่คนทนายคนที่มาศาลคือแม่จำคร่าวๆนะมันจะมีทนายคนหนึ่งที่ ผมน้อยแล้วก็ทนายคนหนึ่งที่ไม่มีผมคือแก่เท่าๆกันน่ะนะ ความรู้นี่คือเอาไปกับอายุหมดแล้วอายุกินความรู้ไปหมดแล้วนะ ปล่อยให้วันเวลามันกัดกินความรู้หมดแล้ว คุณเอ้ย ศาลยกศาลยกแค่พูดคุณก็ดูไม่ดีแล้ว